ในหนังอะเจสันวอฮีแต่มึงอะเจสันหน้าหีไอ้สัส แบงแบง twenty one man the boy suck
Maniac Beat.
วันนี้จะมาเชิดเจสันให้พวกมึงได้ดูกัน ที่เนี่ยตะกาพวกมึงก็น่าจะรู้กัน ผมยังคงงงกับกรรมการทำไมเชนนี่เขารอบเสียดายคนเก่งที่มันตกรอบไอสัตว์มันคงจะติดมากกว่ามึงอ่ะถามจริงมึงแรปอะไรของมึงฮะกรรมการครับทำไมให้ผมเจอเยี่ยกากนี่วะทำมันห่างกันเป็นกิโลมันนั่งแลมโบมาแซงตุ๊กๆที่เนี่ยมันกากเกินนะถ้ากูแรปเอาจริงอย่าลองนะตุ๊ด คุยกูอยากเจอตัวเองเต็งแบบว่าไว้ชับหรือแบ็คโฮยสัตว์ไม่ได้อยากจะเจอกับมึงสักนิดเพราะว่ามึงมันกากจัด ของกูแม่งโคตรจะโฟของมึงอะไรของมึงวะถ้ามึงโฟได้แค่นี้อย่าเรียกว่าตัวเองเป็นแรปเปอร์นะกูอายแทนพวกแรปเก่งๆที่มาต้องตกรอบอ่ะมึงแม่งกากจัดไอสัตว์ทำไมมึงถึงเข้ารอบอ่ะ รอบที่แล้วกูแค่เอาเลยแต่ว่ากูนั้นได้เข้ารอบอ่ะถึงแม้จะเป็นตัวสำรองแต่ skill กูมันจัดจ้านอ่ะกูอยากให้มึงได้รู้แล้วจริงๆมันควรจะแรปอย่างงี้ไม่ใช่แรปพึมพึมพำพำไอสัตว์ไม่ได้ยินรู้เรื่องสักทีของมึงมึงควรจะหน้าหีของมึงไม่มี skill ดีๆมึงหาทำนะไอ้พวกแรปดีๆไม่ใช่กากๆเนี่ยอย่าหยุดนะมึงหยุดนะมึงหยุดซะที่คิดตัวเองเก่งมึงเจอกูมึงเจอกูอย่าบอกว่าจะเป็นเก่งของกูแล้วมาแปดปีเด็กกูไม่เคยอดเบ่งแต่ว่ามึงเพิ่งจะหัดแรปทำไมพวกมึงชอบทำเป็นอวดเก่งฮะคุยรู้สึกว่าโคตรหงุดหงิดเวลาพวกเฮียเนี่ยคุยคุยยัดแม่เจสันหน้าหีไอสัตว์มึงชูคุยคุยจู fuck dick dick up ให้มึงดู skill up ของกูวะเป็นบางที่วันจำชื่อกูไว้ได้สัตว์
อย่าอย่า สมอเกมเพชรไปสัตว์ กูเจสันเวยเฮีย มาเลยเฮียกูไม่กลัวมึงหรอกไอสัตว์
กูอยู่กับบีโฟกูทำมึงสตันเป็นโล ไอเด็กไม่รู้จักโตกูไม่คุยกับมึงหรอกไอหน้าโง่ Yeah สมองทั้งเม็ดบัวเรายังทำมาอวดไปเลยไปให้อาสวดไอ้โง่ ทำเป็นเก่งทำเป็นมันโนถ้ามึงเก่งจริงกูให้มึงบวชกับวัดหลวงพี่โตอ่ะเด็กแถวบ้านของกูเขายังไม่โม้ถ้ามึงยังไม่เลิกแอคจะโดนยิงด้วยลูกโม่ไอ้สัตว์รอบนี้กูเฟี้ยวจริงกูมาแบบโจ๊โจ๊กระโดดกระโดดแล้วกูข้ามไปยิงอ่ะสมองสมองของมึงก็คงต้องทิ้งเพราะไม่ได้ทำเหี้ยอะไรก็คงต้องโดนกูยิงสัตว์
ยิงตายเลยเหี้ย
กูมาแบบนินจากูมาแบบสายฟ้า มึงเป็นใคร มึงไม่ใช่กำหนดชะตา เอ๊ะ เมียมึงยังคงโดนท่าหมาลีลากูเยอะจัดเดี๋ยวโดนกูซัดเลยเหี้ย
ตอนมึงไปบวชกับหลวงพี่โตแล้วมึงคงยังไม่ไปเดี๋ยวมึงได้หัวโน และกูคงไม่ฟังถ้ามึงขี้โมพูดไม่รู้เรื่องเดี๋ยวไปโดนพ่อตาปืนโต
กูอยู่กับบีโฟพวกกูเท่จัด และกูเจสันกูก็ทำมึงงงจัด ลีลากูโบกสะบัดของกูมันนิโกโอ้ my god ก็ของเมียมึงเฟสสัตว์อ่ะ